ร้าวสมรส เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนิยายเสียง by ธัญปัณณ์ด้วยนะคะ บทที่แปด คุณพลอย เจนจิราร้องเรียกหญิงสาวที่นั่งค้อมตัวกอดตัวเองอยู่ตรงป้ายรถประจำทาง อย่างคนหมดอาลัยตายอยาก แรกเห็นเกือบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่านี่คือคุณหนูพัชชาพลอยจริงๆ เพราะท่านั่งไม่ได้ดูสง่าหน้ามองเหมือนเคย และเมื่อเดินเข้ามาใกล้จึงเห็นว่าใบหน้าเรียวหมองและเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ทั้งดวงตายังแดงก่ำอีกด้วย คุณพลอยร้องไห้เหรอคะ เกิดอะไรขึ้น พัชชาพลอยส่ายหน้าทั้งน้ำตาก่อนสะอื้นแล่นขึ้นมาจุกที่ลำคอจนไม่สามารถพูดหรืออธิบายเรื่องราวเจ็บช้ำใจนั้นได้ เจนจิราเป็นเด็กฉลาด เพียงมองก็คงรู้จึงทรุดกายลงนั่ง แล้วรั้งร่างเธอเข้าไปกอด หญิงสาวปล่อยโฮกับคนรับใช้อย่างไม่อาย นี่หรือชีวิตที่สวยหรูของคุณหนูพัชชาพลอยในอดีต ยามชอกช้ำใจต้องให้คนรับใช้กอดปลอบ ไม่มีใครเลยที่จะปราณีเธอ ทุกคนจ้องทำร้าย ขยี้เหยียบหัวใจให้แหลกสลายจมดิน และวันนี้คงสาแก่ใจแล้วเพราะเธอทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีก แม้สักวินาทีเดียว ที่จะกลับไปบ้านหลังนั้น พัชชาพลอยยังรู้สึกรังเกียจจนแทบจะอาเจียนออกมา คิรินทำแบบนั้นได้อย่างไร แม้จะไม่รักใคร่ใยดีเธอ แต่เรายังไม่ได้หย่ากัน ภาพที่เห็นคือการมีชู้อย่างเต็มรูปแบบ เธอไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาก่อนหรือมาหลัง แต่ในเมื่อเธอถือทะเบียนสมรสอยู่ ก็ควรจะให้เกียรติกันบ้างไม่ใช่ทำเรื่องเปื้อนราคีกันกลางห้องทำงานแบบนั้น สุดที่ใจจะทนรับไหวจริงๆ คุณพลอยจะไปจริงๆหรอคะ คนถูกถามผละออกจากอ้อมกอดของเด็กสาวแล้วพยักหน้าเร็วๆ น้ำตาร่วงเผาะๆหยดแหมะที่เรียวแขน ฉันต้องไปแล้ว ขอบใจเจนมากที่ช่วยเหลือ ถ้าฉันไม่มีเจน ฉันคงไม่มีใครเลยจริงๆ พัชชาพลอยซาบซึ้งในน้ำใจของสาวรับใช้อย่างมากหากเป็นเมื่อก่อน เธอไม่เห็นหัวคนพวกนี้ด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าวันหนึ่งน้ำใจไมตรีของคนรับใช้ จะมีค่ามหาศาลต่อหัวใจที่บอบช้ำดวงนี้ คุณพลอยจะไปไหนหรอคะ ไม่รู้ ฉันเองก็ไม่รู้ เจ็บปวดหัวใจเกินที่จะกล่าว เธอคือนกน้อยปีกหัก รู้เพียงว่าต้องไปจากคิริน และก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดจากโลกอันแสนโหดร้ายใบนี้ได้ยังไงเหมือนกัน หนทางข้างหน้าช่างมืดมนเหลือเกิน โธ่ถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งไปเลยนะคะคุณพลอย ทั้งลำบากทั้งอันตราย คุณพลอยจะอยู่ยังไงคนเดียวคะ เด็กสาวเอ่ยเสียงเครียด พลางลูบหลังปลอบใจคนสะอื้น ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่มีใครต้องการฉัน แต่คุณโอมเป็นห่วงคุณพลอยมากนะคะนี่หนูก็เกือบออกไม่ได้เหมือนกันคุณโอมยืนปักหลักรอคุณพลอยอยู่หน้าบ้านเลยค่ะความห่วงใยของคิรินไม่ได้ทำให้หัวใจดวงน้อยชุ่มชื่นอีกต่อไปแล้วภาพนั้นตอบแทนทุกอย่างได้ชัดเจนว่าคิรินต้องการหย่ากับเธอให้เร็วที่สุดตอนนี้เลยยิ่งดีและแบบนี้เธอจะมีหน้าอยู่ได้อย่างไรในเมื่อเขารังเกียจไม่ต้องการให้เข้ามาในชีวิตแบบนี้เธอเจ็บจนหวาดกลัวว่าจะเจ็บซ้ำซากอีกหัวใจดวงนี้แบกรับความรู้สึกชอกช้ำไม่ไหวแล้ว เขารอที่จะหย่ากับฉัน ถึงจะหย่ากันแต่คุณโอมพูดว่าจะหาบ้านให้คุณพลอยได้อยู่ก่อนนะคะ กลับไปกับหนูเถอะนะ น่ากลัวออกค่ะคุณพลอย ยิ่งเด็กสาวพูดพัชชาพลอยก็ยิ่งกลัวจับใจ ดวงตาแดงก่ำมองไปยังถนนหนทางข้างหน้าแล้วก็สะท้อนในอก เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวารู้เพียงว่าต้องไป เจน ที่ผ่านมาฉันขอบใจเจนมากนะที่คอยช่วยฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาตอบแทนเจนอีกไหม นี่นะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา พัชชาพลอยวางเงินปึกหนึ่งลงในมือเด็กสาวซึ่งเมื่อเจนจีราเห็นก็รีบส่งคืนราวกับเป็นของร้อน ไม่เอาค่ะคุณพลอยต้องใช้เงินเยอะอย่ามาให้หนูเลยนะคะ แต่ฉัน ถ้าอยากตอบแทนหนูก็ช่วยทำให้หนูสบายใจหน่อยเถอะค่ะว่าถ้าคุณพลอยไปแล้วจะรอด ฉันสัญญาว่าฉันจะต้องรอดฉันจะตายได้ยังไงล่ะในเมื่อ พัชชาพลอยชะงักริมฝีปากและแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม เชนไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูไม่น่าตามใจคุณเลยน่าจะบอกคุณโอมหนูเป็นห่วงคุณมากถ้าคุณเป็นอะไรไปหนูคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเด็กสาวเบะปากทำท่าจะร้องไห้พัชชาพลอยกลายเป็นฝ่ายลูบผมปลอบใจบ้าง ฉันสัญญาแล้วไงเธอเองก็สัญญาแล้วเหมือนกันว่าจะไม่บอกพี่โอมอย่าผิดสัญญานะ แต่ว่าหนูกลัว ฉันดูแย่ดูช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเจน พัชชาพลอยถามไปแล้วก็ตกใจตัวเองเหมือนกันเธอโตมาได้ยังไงตั้งยี่สิบสามปี แค่จะยืนบนขาของตัวเองยังไม่มีใครเชื่อมั่นเลย ถ้าคุณพลอยไม่ไหวโทรมาหาหนูนะคะหนูจะหาทางช่วยคุณโดยไม่บอกคุณโอมหนูสัญญา เจนจิราไม่ยอมตอบแต่เอ่ยเสียงเครือพร้อมสัญญาด้วยกลัวว่าพัชชาพลอยจะไม่ยอมโทรมาขอความช่วยเหลือเพราะกลัวเธอไปบอกคิริน ขอบใจฉันรักเธอนะเจนจิราหนูก็รักคุณถ้าคุณพลอยเป็นภรรยาคุณโอมตลอดไปก็ดีสินะ คงไม่มีวันนั้น พัชชาพลอยรั้งร่างเด็กสาวเข้ามากอดร่ำลา ครู่เดียวก็ผละออก เพราะต่อให้เนิ่นนานกว่านี้ก็คงไม่มีประโยชน์อะไร เธอจะได้เริ่มต้นชีวิตที่เป็นของตัวเองเสียที หญิงสาวหยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาจากถุงกระสอบ แล้วส่งคืนให้เจนจิราเอาของไปส่งลูกค้า หนูขอส่งคุณขึ้นรถนะคะ ไม่ต้องหรอก เธอไปเถอะ เดี๋ยวคนในบ้านจะสงสัย อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอะไรให้หนูช่วย หรือไม่ไหว รีบโทรมาหาหนูนะคะคุณพลอย พัชชาพลอยพยักหน้ารับ พร้อมส่งยิ้มบางๆให้ เมื่อเด็กสาวเดินจากไปจนห่างขึ้นเรื่อยๆ ทำนบน้ำตาที่กักกั้นเอาไว้ก็ไหลบ่าออกมาอีกระลอก เธอรู้สึกเคว้งคว้างด้วยไม่รู้จะไปไหน จะทำอะไรต่อ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ หากชักช้าจะมืดค่ำไปกันใหญ่ ขนาดกลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้ กลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหน เธอจะไปไหนดี จากที่ยืนปักหลักรอจนขาแข็งมานานหลายชั่วโมง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ร่างสูงโปร่งจึงทรุดกายลงนั่งที่เชิงบันได ดวงตาเหม่อมองไปยังหน้าประตูอย่างใจจดใจจ่อ หัวใจดวงโตร้อนรน ราวกับถูกไฟสุมรุมล้อม คิรินจับจ้องโทรศัพท์ แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แต่เมื่อมีเสียงเรียกเข้าดังขึ้น เขาก็ลนลานรับสายโดยไม่มองด้วยซ้ำว่าเป็นใคร น้องพลอยอยู่ที่ไหน โอมคะ นี่โอมเป็นห่วงมันเหรอคะ น้ำเสียงไม่พอใจที่ผ่านสายมาทำให้ชายหนุ่มทำหน้าเศร้าลง โรสเองเหรอ โอมรอมันกลับมาอย่างนั้นเหรอคะ นิรานีถามย้ำด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ โรสครับ น้องพลอยเป็นผู้หญิงนะครับ ถึงผมจะอยากหย่ากับเขา แต่ยังไงผมก็ต้องจัดการเรื่องที่อยู่ของเขาให้เรียบร้อย ไม่ใช่ให้น้องหนีไปแบบนี้ ขอให้ห่วงอย่างน้องจริงเถอะค่ะ ครับ เขาลอบถอนหายใจ ที่จริงโรสเสียดายอยู่อย่างเดียวคือ มันยังไม่ได้หย่าให้โอม แบบนี้โรสก็แต่งงานนอกทะเบียนสมรสนะสิคะ เป็นแผนของมันหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ต้องหย่าครับ ให้ผมติดต่อน้องได้ก่อนละกัน คิรินตัดบทเสียงเรียบ แผนสูงจริงๆนังนี่ แค่นี้ก่อนนะโรส ผมยุ่ง คิรินไม่รอฟังเสียงโวยวายของคนรัก เขากดวางสายแล้วหย่อนโทรศัพท์ลงกระเป๋าทันที มือหนายกขึ้นมาลูบใบหน้าอย่างเคร่งเครียด ตาโอม อ้าวคุณแม่ มีอะไรครับ น้ำเสียงตอบเหนื่อยและหมดพลัง นี่แน่ มืออวบฟาดเข้าที่ต้นแขนพร้อมเอ่ยอย่างเข็นเขี้ยว แกมานั่งรอยายพลอยใช่ไหม เพราะอะไรโอม มันไปก็ดีแล้ว รักมันไปแล้วหรือยังไงกัน เขาตอบคำถามนี้ไม่ได้ รู้เพียงว่าใจหายหวิวไหวเมื่อสังหรณ์ใจว่าพัชชาพลอยเดินออกจากชีวิตของเขาไปแล้วนั้นเป็นความจริง แต่รักหรือไม่เขาไม่แน่ใจ จะรักได้อย่างไรในเมื่อเขามีนิรานีอยู่แล้ว น้องพลอยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว เจ้าหนี้พนันก็ยังตามตัวอยู่ หากน้องหนีไปแล้วเจอพวกมันเข้าจะทำยังไงล่ะครับ ถ้าเรื่องนี้แม่ก็เป็นห่วงยายพลอยนะ แต่ในเมื่อเขาเลือกแล้วว่าจะไปก็ตามนั่นแหละ คุณหญิงอนนาเอ่ยพลางเชิดหน้าสูง อย่าให้ความสงสารมันทำให้ตัวเองต้องยุ่งยากลำบากเลย พ่อกับแม่เจอมากับตัวแล้ว เจ็บดีนักละ เรื่องของน้องพลอยผมขอจัดการทุกอย่างเองละกันครับ คิรินตัดบท ไม่อยากถูกมารดาพูดใส่หูเรื่องซ้ำๆ ตอนนี้เขาโฟกัสที่ความปลอดภัยของพัชชาพลอยมากกว่า อย่าลืมเรื่องหย่าล่ะ ถ้าติดต่อยายพลอยได้ ก็รีบหย่าให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ว่าจบร่างท้วมก็เดินฉับๆกลับเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้คิรินนั่งกุมศีรษะอยู่แบบนั้น พัชชาพลอยจากเข้าไปแล้วจริงๆ คิดดังนั้นหัวใจดวงโตก็วูบไหวแปลกๆ สับสนไปหมด แม้จะเป็นห่วงเท่าไร แต่ชายหนุ่มก็ไม่คิดจะตามหา บางทีการที่พัชชาพลอยเดินออกจากชีวิตเขาไปก็เป็นเรื่องที่เขาต้องการอยู่แล้ว ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย คิรินคงช่วยเหลือเธอในครั้งสุดท้ายได้เพียงแค่นี้ เขากดโทรศัพท์หาเพื่อนทันที หมวด ที่กูให้มึงช่วยจัดการพวกเจ้าหนี้พนันของพ่อตากูไปถึงไหนแล้ววะ ชายหนุ่มเกริ่นเสียงเครียด ก็กำลังเร่งตามอยู่ เบาะแสคราวที่แล้วที่มึงบอกว่าพวกนั้นมาทำร้ายเมียมึงก็เริ่มคืบหน้าแล้ว มึงช่วยรีบจัดการให้ด่วนเลยนะ ตอนนี้เมียกูหนีออกจากบ้านไปแล้ว กูกลัวว่าพวกมันจะตามเจอ แล้วจะให้ตามเมียมึงด้วยไหม ไม่ต้อง เขาบอกแล้วก็หลับตาลงแน่น สรุปให้จัดการพวกเจ้าหนี้พนันอย่างเดียวใช่ไหม เรื่องนี้ทางตำรวจกำลังตามตัวอยู่ เริ่มได้เบาะแสแล้ว มึงไม่ต้องเป็นห่วง น่าจะจับกุมได้เร็วๆนี้แหละ คิรินถอนหายใจอย่างโล่งอก การหนีหนี้ของคุณทรงเพชรทำให้วงการพนันถูกเปิดโปง ตำรวจจึงเริ่มสืบค้นหาเบาะแสและหลักฐานมัดตัวเจ้าของบ่อนพนันรายใหญ่ เขาได้แต่หวังว่าจะทันท่วงที ขอให้พัชชาพลอยปลอดภัย ระหว่างที่สมองตื้อตัน น้ำตาหนองหน้าอยู่พักใหญ่นั้น พัชชาพลอยก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อขวดเหล้าถูกยื่นส่งมาให้ตรงหน้า เรือนกายบางรีบกระถดถอยหนีอย่างรวดเร็ว กอดกระเป๋าเสื้อผ้าเอาไว้มั่น สายตามองชายฉกรรจ์ที่ไม่สวมเสื้อ มีกลิ่นเหล้าคละคลุ้งอย่างหวาดหวั่น สักกรึบไหมน้อง ไม่ ไปให้พ้น พัชชาพลอยไล่เสียงสั่น เมื่อลุกขึ้นยืนก็ส่วนเซ โชคดีที่มีเสาป้ายรถประจำทางด้านหลังเป็นหลักยึด หากไม่แล้วเธอคงล้มลงไปกองกับพื้น เพียงเห็นชายผู้นี้แข้งขาก็พลันอ่อนแรงอย่างน่ากลัว สักหน่อยนะจะได้สนุกสนุก ฮิว อย่ามายุ่งกับฉันนะ พัชชาพลอยพยายามตั้งสติ แม้จะหวาดกลัวจับใจเพราะตรงนี้ไม่มีใครเลยเธอเผลอนั่งจนเวลาล่วงเลยมาจนค่ำมืดขนาดนี้ได้อย่างไรกันนะช่างโง่เง่าสิ้นดีแต่อย่างไรเธอจะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่แน่ขอสู้กับโชคชะตาอันแสนโหดร้ายสักตั้งร่างบางประเมินสภาพชายขี้เมาแล้วก็เห็นว่าขนาดยืนยังทรงตัวแทบไม่อยู่เห็นดังนั้นหญิงสาวจึงยกเท้าขึ้นถีบมันไม่แรงนักเพราะแก้ๆกังๆถีบไม่เป็นแต่คนเมาอยู่แล้วกลับล้มลงไปอย่างง่ายดายเธอร้องวี้ดว้ายกับตัวเองแล้วรีบหันหลังวิ่งออกไปจากสถานที่นั้นให้เร็วที่สุดเธอไม่หันกลับไปอีกเมื่อวิ่งมาสักระยะเห็นแท็กซี่จอดรอผู้โดยสารอยู่จึงรีบเปิดประตูแล้วขึ้นไปนั่งหอบเหนื่อยมือบางรีบกุมท้องโดยอัตโนมัติแล้วก็ใจหายวูบ ไปไหนครับ ไม่มีเวลาให้พัชชาพลอยได้คิดอะไรต่อคนขับรถก็หันมาเอ่ยถามเสียงสุภาพเธอมองชายผู้นั้นหน้าตายังตื่นกลัวสมองที่มืดดับเริ่มกลับมาใสสว่างอีกครั้งเธอจะไปไหนดีตั้งหลักที่ไหนคนพลัดถิ่นเข้าไปที่ไหนกัน ไปเอ่อ จะไปหมอชิดหรือเปล่าครับ คนขับรถแท็กซี่เห็นผู้โดยสารหอบหิ้วกระเป๋าใบใหญ่มาด้วยจึงคาดเดาซึ่งพัชชาพลอยก็ยิ้มออกทันทีดวงตามีประกายความหวังเธอรีบพยักหน้าเร็วๆตอบรับไม่นานนักร่างเล็กก็ก้าวลงจากแท็กซี่มาสู่สถานที่ซึ่งดึกดื่นอย่างไรก็ยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คนดวงตากลมโตฉายแววหวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลาที่กวาดมองไปรอบๆอาณาบริเวณตลอดช่วงชีวิตที่เกิดมาพัชชาพลอยรู้จักแต่สนามบินเท่านั้นหมอชิดจึงเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเธอมากหญิงสาวพาตัวเองมานั่งพักที่เก้าอี้สำหรับนั่งรอเพื่อตั้งหลักโอ้ย เธอวางมือลงบนหน้าท้องเมื่อเกิดเสียงท้องร้องประท้วงด้วยความหิวจริงสิตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลก็รีบร้อนไปหาคิรินจนไม่ได้กินข้าวกินปลากระทั่งถึงตอนนี้น่าจะสามทุ่มเห็นจะได้แล้วเธอถอนหายใจยาวและมองหาร้านค้ากระเป๋าใบใหญ่เป็นอุปสรรคในการเดินทางไม่น้อยแต่เธอก็จำต้องหอบหิ้วไปทุกที่เพราะนอกจากตัวเองก็มีสมบัติติดตัวอยู่แค่ในนี้เท่านั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเป็นแบบนี้เองพัชชาพลอยรวบรวมกำลังหิ้วกระเป๋าเดินไปยังร้านขายอาหารเธอนั่งลงรอคนมารับออเดอร์ทว่ากลับไร้วี่แววดวงตาคู่หม่นมองไปที่แม่ค้าก็เห็นคนอื่นต่างเดินไปสั่งที่หน้าร้านด้วยกันทั้งนั้นจึงเดินไปบ้าง เอาข้าวไข่เจียวกุ้งค่ะ ไม่มีกุ้ง น้ำเสียงแม่ค้าออกจะเหวี่ยงไม่น้อยด้วยออเดอร์ค่อนข้างเยอะ ค่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่เธอเริ่มฉลาดขึ้นมาบ้างพัชชาพลอยเลือกที่จะเปลี่ยนร้านหากจะหิ้วท้องรอเป็นชั่วโมงคงไม่ไหวเธอเดินไปร้านที่คนน้อยๆแล้วสั่งอาหารก่อนเดินเข้าไปนั่งส่วนน้ำดื่มก็ต้องเดินไปหยิบมาเองเช่นกันอดีตคุณหนูเลือกน้ำเปล่าและนมกล่องจากในตู้มาแล้วนั่งดื่มรองท้องระหว่างรอข้าว ข้าวหมูแดงนะ ขอไข่เพิ่มด้วยนะคะ ได้ เป็นรอยยิ้มแรกเมื่อจานข้าวหมูแดงพร้อมไข่ต้มสองซีกวางอยู่ในจาน เธอรีบจัดการอย่างรวดเร็วทว่าเพียงคำแรกต้องดื่มน้ำตาม เพราะข้าวแข็งเหลือเกิน หรือจะเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นแทน คิดดังนั้นจึงตะโกนสั่งแบบที่โต๊ะข้างๆทำ เกี๊ยวน้ำหมูแดงชามหนึ่งค่ะ ได้ผลเกินคาด เพราะเกี๊ยวน้ำมาเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว รสชาติพอไปวัดไปวาได้ พัชชาพลอยจึงรีบจัดการให้อิ่มท้องเป็นพอ หมูแดงก็กินให้หมด เหลือแต่ข้าวที่ไม่สามารถกลืนลงคอได้จริงๆ เมื่อท้องอิ่มแล้วก็ได้เวลาที่สมองจะเริ่มทำงานอย่างจริงจังเสียที เธอควรจะไปอยู่ที่ไหน มาหมอชิดก็หมายถึงว่าจะต้องออกไปอยู่ต่างจังหวัดนะสิ อันดับแรกควรจะรู้ว่าชีวิตนี้อยากอยู่อยากตายที่ไหน กรุงเทพหรือต่างจังหวัด ลูกจ๋าอยากไปอยู่กับคุณแม่ที่ไหนดีคะ เธอก้มหน้าพร้อมวางมือเล็กลงบนหน้าท้องแบนราบ ใบหน้าอ่อนล้าดูสดชื่นขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงลูกน้อย ที่คุณหมอบอกว่าเขามาอยู่กับเธอเรียบร้อยแล้ว ใช่ เธอท้องกับคิริน ที่รีบร้อนไปหาเขาจนเจอภาพบาดตาบาดใจเข้า ก็เพราะต้องการบอกเขาเรื่องนี้ มาถึงตอนนี้ที่ตัดสินใจเดินออกมาจากชีวิตของเขา ก้าวผ่านความกลัวมาได้ เธอก็ไม่นึกเสียใจที่ไม่ได้บอกให้เขารู้ว่ากำลังมีลูก คิรินคงไม่ต้องการลูกที่เกิดจากผู้หญิงที่เขาไม่ได้รัก ไม่ว่ายังไงเธอก็จะสู้สุดใจ ไม่ยอมให้ลูกน้อยต้องลำบากในอนาคตแน่นอน พัชชาพลอยตั้งมั่น แล้วบอกกับหนึ่งกำลังใจสำคัญในชีวิต แม่จะสู้ไม่ต้องกลัวนะลูก เพียงได้สัมผัสลูกน้อยผ่านหน้าท้องของตัวเอง พลังใจก็แล่นเข้าสู่ร่างกายเต็มเปี่ยม พัชชาพลอยยิ้มบางๆ ในตาพราวระยับเมื่อคิดออกแล้วว่าเธอจะไปตั้งรกรากใหม่ที่ไหนดี